แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวคณะสมาชิกวุฒิสภาขอพรพระพิฆเนศเนื้อเงินยวงองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่จังหวัดแพร่ค่ะ โดยเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2566 คณะสมาชิกวุฒิสภา คณะกรรมการตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน นำโดยนายสถิตย์ ลิ่มพงษ์พันธ์ นายจิรชัย มูลทองโร่ย พลเอกสมศักดิ์ นิลบรรเจิดกุล นายดุสิต เขมศักดิ์ชัย นายมณเฑียร บุญตัน และคณะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่พบประชาชนในพื้นที่จังหวัดแพร่ในระหว่างวันที่ 22-24 ธันวาคม ได้เข้าสักการะบูชาขอพรพระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์ปางปราบโจรเนื้อเงินยวงใหญ่ที่สุดในโลก และเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์งานทัศนศิลป์วัตถุมงคลหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ และสถานที่สมาคมพัฒนาแพทย์แผนไทย แหล่งเรียนรู้โหราศาสตร์เกษตรสมุนไพร วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรผาสิงห์ หมอพื้นบ้านเวียงโกศัย ที่เทวสถานพระพิฆเนศ สำนักเทพจันทรคุปต์ บ้านหัวทุ่ง หมู่ที่ 9 ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีนางนันทรัตน์ วิเศษไพฑูรย์ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ ดร.วัฒนศิริรัตน์ กันตยานมุนี ผู้อำนวยการสมาคมพัฒนาแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ประจำจังหวัดแพร่ ประธานกรรมการบริหารสถาบันโหราศาสตร์ สภาโหราคณาจารย์ หัวหน้าคณะทำงาน รองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ให้การต้อนรับค่ะ ซึ่งก่อนกลับ ดร.วัฒนศิริรัตน์ ได้พาคณะเดินชมห้องพักโฮมสเตย์ที่มีบริการนักท่องเที่ยว ซึ่งทางคณะสมาชิกวุฒิสภาได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ จึงลงความเห็นว่า ลงพื้นที่จังหวัดแพร่คราวต่อไปขอเข้าพักที่ทิมิลาโฮมสเตย์เท่านั้นค่ะ
เพราะว่าพี่สาวผมเป็นเลขาธิการในองค์ท่านนะครับ ครับ ก็เลยว่าได้มาเปิด แล้วก็ได้มา ที่นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีที่เข้ามา แล้วก็จะมีส่วนหน้าผลไม้ ชาวบ้านก็จะนำผลไม้มาขายครับ ผลไม้แก้วมังกร มะขามอะไรอย่างเงี้ยครับ มะม่วงอะไรเงี้ย นักท่องเที่ยวมาก็จะเป็นการที่ว่าพึ่งพาอาศัยกันครับ แต่ผมจะเป็นส่วนกลางน้ำเพื่อจะให้เที่ยวเนี่ยมีตัวเลือกในเรื่องของการที่ได้เที่ยวได้พัก แล้วก็มองไปอีกมุมหนึ่ง แล้วก็ไปในเรื่องของเที่ยวในจังหวัดครับผม ครับ วัตถุประสงค์จริงๆ นะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้แสวงหากำไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นไปนะครับผม มันตรงอะไร สลากอะไรเงี้ยครับ สลากพัดอะไรเงี้ยครับ เราก็ร่วมด้วยช่วยกัน
จริงๆ มันเป็นแผนของสภา เกณฑ์ของต่างชาติค่ะเมืองเราจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากที่เดินเที่ยวแล้วก็หนึ่งในที่ที่เขาสนใจก็คือต่างชาติก็จะสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ ค่ะเขาจะมาแวะชมอยู่ตลอดค่ะแค่พิพิธภัณฑ์ของเสรีไทย
จะเป็น สนุปปี้หรือเปล่านะครับก็จะมีเขียนไว้อยู่ครับของพระท่านที่บันทึกไว้ในใบลานบันทึกไว้ในเรื่องของศาสนานะครับประมาณนั้นไปนะครับก็มีส่วนครับแต่คนที่มาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ พูดง่ายๆว่า มาเยี่ยมชมสถานที่ก่อนแล้วก็มาในเรื่องของศรัทธาแล้วก็ความเชื่อครับที่นี่เราจะไม่มีบังคับขายของ ถ้าท่านมีโอกาสยังไงผมเรียนเชิญนะครับครับ
อ๋อทั่วไปก็
มีครับ ได้มาได้ทำอะไรเงี้ยครับ
ก็ถามว่านี่ก็ตอนท่านมาอยู่แรกๆแล้วก็ถามว่าทำไมถึงเลือกแพร่ ก็บอกว่าเป็นว่าเลือกแพร่
ครับ
ถามว่าเพราะอะไรเนี่ย
เลือกแพร่ครับเลือกแพร่เขาบอกว่าคนแพร่น้ำใจงาม
อ๋อ นี่คนแพร่
คำว่าเทวันกับโรงแรมเอราวัณจะเป็นพระพรหมด้านล่างโรงแรมเอราวัณก็คือตรงพระพรหมนั้นเขาเรียกว่าเทวดาอย่างนี้ครับท่าน
เทวาลัยก็คืออะไรเทวดา
ใช่ครับก็คือเหมือนว่าคิดถึงนอบน้อมอะไรอย่างเงี้ยครับคำว่าเทวะ
ไม่เห็นมี ถามมาตั้งหลายปี
อันนี้กำลังจัดเทศกาลแพร่มูนะครับวันที่1 31นี้ผมจัดงานสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็มอบผ้าห่มให้ชาวบ้าน300ผืน แล้วก็จะเป็นวันที่31วันที่1นี้ก็จะเป็นเทศกาลแพร่มูรับประทานอาหารมงคล9อย่างและบวงสรวงองค์พระพิฆเนศเทพจันทรคุปต์ด้านหน้าครับ เพราะว่าลูกศิษย์ก็มาใครก็มาเนี่ยครับก็จะมารวมกัน
แต่คำว่าเทพจะ
พญานาคที่อยู่ตรงสังวาลของพระพิฆเนศท่านมีชื่อว่าจันทรคุปต์ครับ จันทรคุปต์แล้วก็จะมีสุริยคุปต์แต่ว่าผมท่านเนี่ยตรงบ่าท่านเนี่ยเป็นองค์ใหญ่ขึ้นมา ก็เลยใช้นามว่าเทพจันทรคุปต์ ครับก็เลยใช้คำว่าเทพจันทรคุปต์ครับเทพจันทรคุปต์
แต่ตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นเทวสถานส่วนตัว
ส่วนบุคคลครับท่านส่วนบุคคลครับ
ไม่ได้เป็นเทวสถานพับลิกแต่ว่าเราเปิดให้เขาเข้ามาได้
เข้ามาได้ครับท่านเข้ามาได้ครับ
แล้วก็เป็นอาคารเหมือนอาคาร บูชาส่วนตัว
ใช่ครับส่วนตัวครับ
แล้วมันมีคติอะไรถึงได้
ครับท่าน
นำพญานาค มาผสมกับ
พระพิฆเนศใช่ไหมครับ
องค์ พิฆเนศ
จริงๆพระพิฆเนศพญานาคองค์นี้นามว่าจันทรคุปต์จริงๆจะมีนาคอยู่องค์หนึ่งที่อยู่ตรงสังวานเบี่ยงตรงท้องท่านนะฮะก็คือองค์นั้นแต่ว่าผมดึงองค์นั้นเนี่ยเพื่อจะให้เป็นองค์ใหญ่เพื่อไม่ให้มีที่ไหนที่นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของสีน้ำเงินครับแล้วก็แจมด้วยมรกตก็จะเป็นสีเขียวแต่ท่านจะมีเสียงสามเสียง เศียรสามเศียรอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องศาสนาเรื่องนาประวัติศาสตร์ลึกลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือดรสนใจเรื่องประวัติศาสตร์ศิลป์ด้วยใช่ไหม
ผมมีความชอบและก็สนใจครับและเป็นคนที่มีความคิดว่ามันใช่หรือแล้วมันถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับก็จะมีคำถามก็จะไป โหราจารย์จะไม่มีแบบกายแก้วอะไรไม่มี ให้ท่านถวายพวงมาลัยนะครับ ครับ ท่านหยิบกันคนละพวงครับ น้องบอยเข้ามาสิครับเข้ามา ใกล้ๆ ครับ
พี่เปียกวันอะไร
วันจันทร์สีเหลืองครับท่านสีเหลือง
จันทร์สีเหลืองพี่ ครับพี่
พวงมาลัยนี่จะเป็น
ที่ มณเฑียรวันอะไร
ท่านวันอะไรธนาคารสีชมพูครับท่าน
อังคาร อังคารสีชมพูพี่
กุวิสุกุเรโอมเยสุรา กุจาจากระประมาตัสมัยสีกุเวนมหัง วากตุนมหากายาสุริยโกติสมาประภาสรวการเยสุสรวดา ปริตวานมาปริตังพนันตุ สักเยกาเมจรุเปคิริสิหรตเตจันตริเกวิมาเน เทวตุเขเต อุมา จายันตุเทวสันตาสันติเกยังมุนิวจังสาภโมเมมสุมการโรยัมมันตา ธรรมะวนาคารโรยัมภทันตา ไว้ด้านหน้านะครับ เรียนเชิญเลยครับท่าน เนี่ยนะ ขออนุญาต ท่านถ่ายภาพเดี๋ยวที่ระลึกนะครับจะขออนุญาตเอาภาพนี้อยู่วิทยาทานนะครับ แปดเหลี่ยมครับท่าน ลูกครับท่าน สร้างในเรื่องของเทวาลัยเลยอะไรเงี้ยครับ
มาอะไรแต่ว่าเป็นส่วนตัว
ใช่ครับเป็นบุคคล อดีตพระยาสารตุลาการท่านบอกว่ามาซื้อเองทำเองเลยไม่ต้องไปอะไรเหมือนที่ท่านพูดเมื่อกี้ครับ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ได้เป็นอาณาจักร
กรุงเทพดอนเมืองครับท่าน
อ่า
ครับ ดอนเมืองครับดอนเมืองนี่ อยู่ดอนเมืองมาตั้งนานนะครับแต่ก็มีโอกาสที่
เป็นรู้ว่าคนเก่ง
ได้
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับที่คุณหญิงพรทิพย์มาด้วยครับครับ
ครับ อ่าฮะ ก็ตอนนั้นเขาเล่าให้ฟังก็ยังนึกไม่ออกว่าที่จะมีสร้างอะไร
นาคูหานี่อยู่จังหวัดไหน
จะสร้าง อยู่เนี่ยฮะตำบลสวนเขื่อนเนี่ยฮะท่านแต่อยู่
ด้านบนครับท่าน เลยจากผมไป
อ๋อ
บนขึ้นไปบนดอย
อีก6 กิโลใช่ครับครับแค่จะปี67 68 69จะเจริญอันนี้จะเกิดขึ้นอันนี้จะเกิดขึ้นอันนี้จะเกิดขึ้นแกบอกได้นะว่าบ้านบอมเบย์จะโดนรื้อ ผมก็ไม่รู้เขาบอกว่าบ้านเก่าบ้านแก่เมืองแพร่จะโดนรื้อพอไม่นานป้า ท่านจบที่จุฬาท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดู่เลยครับหนังสือเนี่ยที่วัตถุมงคลอย่างเงี้ยเป็นวัตถุมงคลของเราที่เก็บสะสมไว้คือต้องขออนุญาตเรียนว่าเอาเงินถวายแล้วเราก็เอาวัตถุมงคลตัวนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมีเยอะแต่หนังสือเนี่ยแม้แต่ว่าวัดของหลวงปู่ดูเองก็ยังมาซื้อหนังสือจากเราไปนะครับหนังสือเล่มผมทำขึ้นมา 2,000 เล่มเล่มละ 2,500 ภายใน 7 วันทุกคนจองเต็มหมดเลย
อืม
ครับ เนื้อเงินยวงแต่ว่าเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเราก็จะเอาสี มา ไอ้นี่ไว้
ยังดูหมอดูอะไรด้วยหรือเปล่าครับ
ยังครับยังเป็นเหมือนเดิมครับเพราะว่าผมลาออกจากสิริวัฒนา
อ่าครับ ครับครับ
3 ครั้งแล้วท่านบอกว่าไม่ออกครับ
เก้าอี้เก้าอี้
ยา ครูสรรพศาสตร์นะครับ
สักการะที่ เป็น ครู ที่คอยดูแลอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วบอกถึงหนังสือ
ได้ค่ะ
ลองเล่าให้ฟังครับว่ามีรูปปั้นอะไรบ้าง
จะมีพระนารายณ์นะครับเทพแห่งความรุ่งเรืองพระแม่ลักษมีเทพแห่งการเงินมีพระพิราพมีพ่อแก่มีฤาษีกะไลโก อันนี้ก็ ในฐานะที่ว่าเราเรียนอยู่ที่อยุธยาครับ
โอ้โหฟังเสียง
ครับปางเศรษฐีอันนี้ปลุกเสกก่อนที่หลวงพ่อท่านเกษียณ ครับครับ
ครับ
ครับ
อ้าวนุช
หลวงพ่อพัดครับวัดห้วยด้วนครับ
ห้วยด้วนนครสวรรค์
ครับ
ห้วยด้วน
ครับ
วัดหลวงปู่
ครับ
ท่านเสรีมาบ่อย
เป็นคนที่นำมาที่นี่
ครับผมขออนุญาต ครับ
อ๋อ
ว่าเพราะว่าผมมาเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดแพร่
อ๋ออ๋ออ๋อก็เลยทำ
ก็อยากจะให้แพร่เนี่ยขับเคลื่อน
อืมอ๋อปัจจุบันก็พำนักที่นี่เป็นหลักเลย
ใช่ครับ
อ่าครับ
ยังไงผม มีโอกาสคราวหน้าแวะมา
อ่าครับครับครับขอบคุณมากครับ
แวะมา ครับ ขอบคุณครับ โมทนาสาธุด้วยเนาะครับครับถ่ายรูปเลย
เป็นมิ่งขวัญของชาวแพร่ แล้วก็ทำให้แพร่มีชื่อเสียงทางด้าน นี้ไปด้วย เป็นทางเลือกที่ นักท่องเที่ยวจะได้มา
ผมเตรียมตัวเรื่อง
ครับ ครับ ประมาณ 16:00 ครับ แต่จะเร็วกว่านั้นช้ากว่านั้นก็ได้
โอกาสหน้าเรียนเชิญนะครับ